หลวงวิจารณ์เจียรนัย ช่างทองหลวงที่อยู่เบื้องหลัง ความยิ่งใหญ่ของพระสมเด็จวัดระฆัง จักรพรรดิพระเครื่อง เรียบเรียงและบรรยายโดยธรรมรัตน์พุทธมาลีเกษม ใครก็ตามแม้จะไม่ใช่นักสะสมพระเครื่อง แต่ถ้าเขารู้จักพระเครื่องบ้าง เขาผู้นั้นจะต้องเคยได้ยินชื่อพระสมเด็จมาบ้างไม่มากก็น้อย และมักต้องสนใจเสมอ ทั้งนี้ตั้งแต่ผู้ใหญ่ตลอดจนกระทั่งเด็กหนุ่ม และแม้แต่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย ก็ให้ความสนใจเสียจริงๆ กับพระสมเด็จ อาจกล่าวได้ว่าเกียรติคุณของพระสมเด็จ นั้นเลื่องลือกระฉ่อนไปทั่วลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา หรือทั่วอาณาเขตแห่งประเทศไทย และปัจจุบันนี้ก็ได้คืบคลานไปต่างประเทศแล้ว ยิ่งในสมัยปัจจุบันนี้ การสะสมพระเครื่องเป็นที่นิยมกันอย่างออกหน้าออกตาด้วยแล้ว ความนิยมในพระสมเด็จได้ถูกจุดให้รุ่งโรจน์อย่างสุดขีด ใครๆก็อยากได้แต่พระสมเด็จ และใครๆก็พยายามเสาะแสวงหาพระสมเด็จ พระสมเด็จจัดว่าเป็นวิญญาณแห่งความศรัทธาของนักพระเครื่องทุกรูปทุกนาม สมเด็จอย่างเดียวก็ยังไม่พอ ต้องสมเด็จโต เด็ดอย่างเดียวไม่พอต้องสมเด็จโตเท่านั้น ครูบาอาจารย์สมัยก่อนโน้นน่ะท่านได้กล่าวว่า พระสมเด็จเป็นพระเครื่องชั้นสูง ผู้ได้ครอบครองต้องมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ เป็นผู้มีศีลธรรม มีศีลห้าครบ มีบุญบารมีสะสมมาถึงจะได้ครอบครองพระสมเด็จ เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม บารมีพร้อมเต็มเปี่ยม พระสมเด็จจะเดินทางมาสู่ผู้นั้น เป็นมงคลแห่งชีวิต แต่ถ้าไร้ซึ่งวาสนาแล้ว อย่าได้หวังจะครอบครองพระสมเด็จ ข้อความนี้ยืนยันได้ อาจารย์ตียัมปวาย ผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วก็ผู้ซึ่งมีความชำนาญในการทำหนังสือพระสมเด็จตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รวบรวมข้อมูลสำคัญสำคัญไว้ แล้วก็ยืนยันว่าพระสมเด็จเริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้า คือในยุครัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยฝีมือช่างรัตนโกสินทร์ และมายุคปลายที่แม่พิมพ์ของพระสมเด็จได้ถูกพัฒนาขึ้นมาแบบสวยสมบูรณ์ที่สุด จนได้เป็นมาตรฐานมาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนผู้อยู่เบื้องหลังก็เป็นบุคคลสำคัญที่มีชื่อว่าท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัย ชายผู้ไม่ได้มีตำแหน่งในคณะสงฆ์ ไม่ได้เป็นพระผู้เรืองฤทธิ์ แต่หากไม่มีเขาผู้นี้ พระสมเด็จวัดระฆังอันศักดิ์สิทธิ์ ก็อาจจะไม่มีทางปรากฏขึ้นในโลกนี้ได้ ประวัติของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนั้น ท่านมีชื่อเดิมว่าเจรนัย มีชื่อจีนว่าเฮง มีเชื้อสายแต้จิ๋ว ท่านเข้ามาในประเทศไทยยุคสมัยรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าโดยบรรพบุรุษของท่าน ได้เข้ามาในยุคนั้นมาพึ่งพระบรมโพธิสัมภาร ตัวท่านเองนั้นได้มีบทบาทในราชสำนัก เป็นช่างทองหลวง ผู้ชำนาญการในยุครัชกาลที่สี่และที่ห้า เป็นช่างหลวงฝ่ายใน มีหน้าที่สร้างเครื่องทองสำหรับใช้ในพระราชพิธี และเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มีความสามารถพิเศษ ในการเจียระไนทองคำและอัญมณีให้มีความปราณีตงดงาม ผลงานสำคัญสำคัญของท่าน ก็มีการได้สร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่พระราชทานแก่ขุนนางและบุคคลสำคัญ เครื่องทองสำหรับใช้ในพระราชพิธี เช่น มงกุฎ แพรแถบ และเหรียญตราต่างๆ งานเครื่องทองที่ประดับพระที่นั่ง นอกจากนั้นท่านหลวงวิจารณ์เชลนัย ท่านก็ยังเชี่ยวชาญการแกะพิมพ์พระ เป็นที่ไว้วางใจของพระราชวังและคณะสงฆ์ และเมื่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ต้องการสร้างพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงสุด ช่างแกะพระพิมพ์ที่สวยสมบูรณ์ ลงตัวที่สุด ก็คือท่านหลวงวิจารณ์เจรนัย ช่างทองหลวง และหัวหน้ากรมช่างสิบหมู่ ท่านได้รับการยอมรับว่าการแกะแม่พิมพ์พระของท่านนั้นขั้นเทพ และนี่คือการวางบรรทัดฐานแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ไว้ห้าแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นมาตรฐานมาจนทุกวันนี้ อันประกอบด้วย พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปรกโพ นอกจากนั้นก็มีพิมพ์พิเศษ เช่นพิมพ์ปิดทองล่องชาติ พิมพ์พิเศษที่บรรจุพระธาตุ พิมพ์สมเด็จพระคะแนนเล็กๆ พิมพ์จิ๋วที่ให้ผู้หญิงและเด็กๆไว้บูชา ความสัมพันธ์อันลึกล้ำระหว่างพระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกับท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนั้น มีเรื่องเล่าว่า ในช่วงที่หลวงวิจารณ์ท่านดำรงตำแหน่งช่างทองหลวงอยู่ในราชสำนักนั้น ท่านก็เพียงแต่ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่โต ว่าศักดิ์สิทธิ์นัก แต่ท่านก็ยังไม่เคยไปเยี่ยมหาหลวงปู่โตอย่างเป็นทางการ แต่ส่วนภรรยาของท่านนั้น นับถือและเคารพสมเด็จโตมากๆ มักจะนำเอาอาหารคาวหวานไปถวายหลวงปู่โตที่วัดระฆัง พร้อมกับฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำ วันหนึ่ง ท่านหลวงวิจารณ์ท่านได้ทำสร้อยคอทองคำส่วนตัวของท่านหาย ท่านเป็นทุกข์เป็นร้อนมากๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับ จนภรรยาของท่านได้มาถาม หลวงวิจารณ์ว่าก็ได้ความว่าท่านทำสร้อยคอเส้นโปรดของท่านหาย ทางภรรยาของท่านจึงแนะนำว่าให้ไปหาหลวงปู่โต ให้ท่านช่วยนั่งทางในดูให้ ท่านหลวงวิจารณ์ก็ไม่ได้รอช้า รุ่งเช้าก็ไปกับภรรยา และกราบเรียนหลวงปู่ให้ทราบ หลวงปู่ท่านก็ยิ้มและท่านก็นั่งหลับตาสักครู่หนึ่ง พอท่านลืมตาท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกกับหลวงวิจารณ์ว่า โยม ทองน่ะสร้อยทองของโยมน่ะไม่ได้หายไปไหนหรอก เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านให้โยมไปรื้อดูตรงที่นอนดูอีกครั้งหนึ่ง เปิดตรงเตียงหัวเตียงดูให้ดี ทองจะอยู่ที่ตรงนั้นล่ะจ้ะ ทันทีที่กลับถึงบ้าน ท่านหลวงวิจารณ์ก็ได้ทำการรื้อที่นอน เป็นการใหญ่และในที่สุดท่านก็พบสร้อยทองคำของท่านตกอยู่ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ท่านหลวงวิจารณ์ท่านศรัทธาและเคารพหลวงปู่โตเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเป็นต้นมา ท่านหลวงวิจารณ์ก็ไปมาหาสู่หลวงปู่โตที่วัดระฆังบ่อย และท่านก็ได้ทราบว่าหลวงปู่สร้างพระสมเด็จ ท่านจึงอาสาแกะแม่พิมพ์พระถวาย ซึ่งฝีมือในการแกะแม่พิมพ์พระของหลวงวิจารณ์นั้น เป็นที่โปรดปรานของหลวงปู่โตมากๆ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยทราบก็คือทุกครั้งที่ท่านหลวงวิจารณ์ก่อนที่ท่านจะแกะแม่พิมพ์ ท่านไม่ได้ใช้ฝีมือในการแกะแม่พิมพ์พระเท่านั้น ท่านจะนุ่งขาวห่มขาว ถือศีล นั่งสมาธิก่อน ลงมือแกะแม่พิมพ์พระ เหมือนเป็นการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนทุกครั้ง นี่คือความลับและขั้นตอนของการสร้างพระสมเด็จที่ไม่เคยมีใครล่วงรู้มาก่อน ความลับของการสร้างพระสมเด็จนั้น พระสมเด็จไม่ใช่พระหล่อ ไม่ได้ใช้โลหะ ต่างๆ แต่พระสมเด็จเป็นพระผงที่ต้องกดพิมพ์ด้วยมือทีละองค์ สูตรมวลสารที่สมเด็จโตท่านวางไว้ จะประกอบด้วยผงวิเศษ ที่ปลุกเสกอย่างลึกล้ำพิสดาร และนอกจากปลุกเสกผงวิเศษแล้ว ด้วยบารมีขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต ท่านได้ทำการเปิดสามโลก อันประกอบด้วยมนุษย์โลก พรหมโลก และเทวโลก เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามโลกนี้เข้ามาร่วมในพิธีกดผงของท่าน ซึ่งผงทั้งหลายเหล่านี้ก็จะประกอบด้วย ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห ว่านร้อยแปด เกสรดอกไม้จากราชวัง ผงธูปจากหน้าพระประธาน และบางองค์ว่ากันว่ามีเส้นเกศาของสมเด็จโตท่านฝังเอาไว้ด้วย เมื่อได้มวลสารครบ หลวงวิจารณ์ท่านก็จะเข้าไปจุดธูปทำสมาธิแล้วก็ค่อยๆใช้มือกดพระลงพิมพ์ทีละองค์ทีละองค์ด้วยจิตศรัทธา ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีโรงงานทำ มีเพียงจิตที่บริสุทธิ์และมือของบุคคลที่ศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากนั้น นอกจากการแกะแม่พิมพ์พระแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความหมายพิเศษในองค์พระสมเด็จ ที่ท่านหลวงวิจารณ์ท่านได้แกะแม่พิมพ์นั้น พิมพ์มาตรฐานห้าพิมพ์นิยม มีความหมายพิเศษดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิมพ์ใหญ่พระประธาน หรือพิมพ์ใหญ่ เป็นพระนั่งสมาธิเต็มองค์ ฐานสามชั้น ได้สื่อถึงศีล สมาธิ ปัญญา พระพิมพ์ใหญ่นี้เชื่อกันว่าให้คุณทางมหาอำนาจ บารมี โภคทรัพย์ และการปกครอง ส่วนพิมพ์ที่สองนั้นเรียกว่าพิมพ์ทรงเจดีย์ มีฐานล่างทรงเจดีย์คล้ายสามเหลี่ยม ได้สื่อถึงพระพุทธคุณถึงความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง เด่นในเรื่องหน้าที่การงาน ความก้าวหน้า และเมตตามหานิยม พิมพ์เจดีย์นี้เป็นพิมพ์ค่อนข้างจะย่อมลงมานิดนึงจากพิมพ์ใหญ่ และส่วนมากจะเป็นที่นิยมกับสุภาพสตรี เป็นส่วนใหญ่เพราะพิมพ์พระมีขนาดกำลังพอเหมาะ พิมพ์ที่สามคือพิมพ์ฐานแซม พิมพ์นี้ฐานพระจะมีเส้นแซมอยู่สองเส้น ได้สื่อถึงความมั่นคง การเสริมบุญบารมีจากทุกทิศทุกทาง เด่นที่สุดในเรื่องโชคลาภ เงินทอง ความสมบูรณ์พูนสุข พิมพ์ที่สี่ชื่อว่าพิมพ์เกศบัวตูม ยอดพระเศียรจะเป็นตุ้มคล้ายดอกบัวตูม สื่อถึงศักยภาพที่รอวันเบ่งบาน เด่นที่สุดในเรื่องการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ เด่นที่สุดในเรื่องการฟื้นฟูพลังชีวิต เมตตามหานิยม ส่วนพิมพ์สุดท้ายนั้น เรียกว่าพิมพ์ปกโพ เป็นพิมพ์ที่ท่านหลวงวิจารณ์ได้บรรจงแกะแม่พิมพ์อย่างวิจิตรพิสดาร เหนือพระเศียรมีลายเส้นคล้ายใบโพธิ์แผ่ซ้อน สำหรับพิมพ์นี้ได้สื่อพระพุทธคุณถึงการตรัสรู้ใต้ต้นโพ ด้วยความรู้แจ้งแห่งธรรม จะเด่นในพระพุทธคุณทางเรื่องถึงความสงบร่มเย็น เมตตา ที่สำคัญคือหนุนดวงชะตาให้เข้มแข็ง ร่มเย็นเป็นสุข กันและแก้สิ่งอัปมงคลทั้งปวง กลับร้ายกลายเป็นดี ที่ดีก็ยิ่งดีขึ้นทวีพลันนิรันดร เพราะฉะนั้นพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากสุดๆนะฮะพิมพ์ปกโพนี้ ว่ากันว่า พระสมเด็จองค์แรก ที่ท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนั้น ท่านกดเสร็จ ท่านได้ขออนุญาตหลวงปู่โต ให้หลวงปู่โตนำไปวางไว้ใต้หมอนของท่าน ไม่ใช่เพื่อการปลุกเสก แต่เพื่อให้พลังจิตของผู้ปลุกเสก และพลังศรัทธาของผู้สร้างแม่พิมพ์ล้อมรวมกันอยู่ในองค์พระนั้น เป็นองค์ปฐมพิเศษ และหลังจากที่สมเด็จโตท่านละสังขาร พระองค์นั้นก็ได้หายไป ไม่มีใครรู้ว่าพระสมเด็จองค์ปฐมนั้นหายไปไหน ไม่มีใครเคยเห็นพระองค์นั้นอีกเลย แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในวัดระฆัง ก็กล่าวขานเล่ากันต่อๆมาว่า พระองค์นั้น หลวงปู่ท่านได้นำติดตัวท่านไปในพรหมโลกด้วย นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพระสมเด็จพุทธาจารย์โต พระสมเด็จไม่ใช่แค่ของเก่า ไม่ใช่แค่ของแพง แต่คือจิตวิญญาณของความศรัทธา และเป็นพระคู่บารมีของผู้ครอบครอง ที่ถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัย ท่านคือบุคคลพิเศษ ที่ประวัติศาสตร์จะไม่มีวันลืมบุคคลผู้นี้ได้ ท่านคือผู้อยู่เบื้องหลังพระสมเด็จที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองไทย ไม่ใช่แค่เรื่องพระ แต่เป็นเรื่องของคนธรรมดาธรรมดาผู้มีหัวใจอันบริสุทธิ์ และศรัทธาอย่างสูงส่งต่อพระพุทธศาสนา และก็ได้ร่วมสร้างผลงานชิ้นเอก ไว้เป็นมหาตำนานอันเข้มขลัง